ถ้าชีวิตถึงทางตันให้มาหาหลวงพ่อสายเหรียญอันนี้สร้างไว้แต่ปีห้าเก้าใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ถ้าอย่างนั้นมาดามขออนุญาตเอาไปแจกเนาะหลวงปู่ขออนุญาตเอาไปนะเนี่ย หลวงพ่อสายไม่เคยทำวัตถุมงคลเยอะแยะนะ มาดามขอเอาเหรียญหลวงพ่อสายให้ท่านไว้กราบบูชาดูพลิกชีวิตพลิกโอกาสให้มันดีขึ้น เออวันนี้มีกระชาพาพาไปมูทำไมเราไม่กลับมาจุดที่มูแล้วตัวเองได้ดีจริงๆคือตรงนี้แหละ
หลวงพ่อสายเป็นศิษย์รุ่นสุดท้ายของหลวงพ่อคงสุวรรณโนแห่งวัดเท้าอุทัยพระสงฆ์ที่มีวิชาแกร่งกล้าโดยเฉพาะในเรื่องยันกันภัยยันกรอบเพชรสี่ทิศ เหรียญหลวงพ่อสายเนื้ออัปปาก้ารุ่นสร้างวิหารเป็นอีกหนึ่งสุดยอดวัตถุมงคลที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากของหลวงพ่อสายเป็นรุ่นที่ผ่านการทำพิธีอย่างศักดิ์สิทธิ์กล่าวกันว่ารุ่นนี้หากผู้ใดได้ครอบครองแล้วจะช่วยเรื่องแคล้วคลาดจากพยานอันตรายป้องกันภัยจากภูตผีวิญญาณต่างๆพร้อมกับเสริมโชคลาภความร่ำรวยประสบความสำเร็จสมปรารถนาทุกประการตลอดไป วันนี้คุณมดดำได้นำเหรียญหลวงพ่อสายเนื้ออัปปาก้ารุ่นสร้างวิหารมามอบให้กับแฟนๆรายการคชาภาพาไปหมู่อีกด้วย
ท่านผู้ชมฮะแน่นอนว่าวันนี้มาหลวงพ่อโสธร
ค่ะ
แล้วก็จะไปไหว้หลวงพ่อสายนั่นคือพระที่เมื่อก่อนปู่ย่าให้มาดามพกติดตัวแล้วทุกองค์ยังอยู่ในกุฏิหมดเลย
โอ้
เมื่อกี้เห็นคุณขอเพื่อธุรกิจของคุณ
ใช่ค่ะ
ไปนี่เขาทำธุรกิจเพื่อไว้ชิงรางวัลระดับโลก UNC ได้ทั้งหมดกี่รางวัลแล้วฮะ
ค่ะ ยี่สิบเจ็ดเหรียญทองระดับโลกค่ะก็คือเราเป็นตัวแทนประเทศไทยขึ้นไปแล้วก็ได้เหรียญทอง
ตอนนี้ได้รับรางวัลเจ็ดปีซ้อนแล้ว
ใช่ค่ะ
ล่าสุดฮะได้รับรางวัลที่ผู้เข้าแข่งขันทั่วโลกเนี่ยอยากได้
ค่ะ
นั่นคือ
รางวัลค่ะชื่อ World Green Invention Competition คือเป็นรางวัลที่เกี่ยวกับผู้บริโภคและสิ่งแวดล้อมหมายถึงความปลอดภัยเนี่ยคือแบบชั้นสูงสุดเพราะว่ามาจากที่เยอรมันและเยอรมันรับรองค่ะ
เราถึงบอกว่าอันนี้คือความภาคภูมิใจของคนคนไทยคุณเองความจริงแล้วคุณมีปัญหาเรื่อง
มีปัญหาเรื่องกระดูกอะไรเงี้ยครับเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมจะเป็นพวกนักกีฬาอะไรเงี้ยแล้วก็ใช้ร่างกายก็ตอนเนี้ยก็จะมีปัญหาพวกกระดูกอะไรเงี้ยข้อต่ออะไรเงี้ยครับจะมีเสียงมีอะไรเงี้ยนิดหน่อย
ก็แก๊บก็แก๊บตามข้อ
กรอบแกรบกรอบแกรบ
ใช่ใช่ใช่ครับ
ต่อ
วันนั้นตัวที่คุณลองคือโปรจอย
เนี่ยใช่ครับใช่ครับ
คือแคลเซียมโปรคือเวลากินให้กินคู่กัน
ค่ะ
พี่มดก็เลยบอกว่านี่ UNC Calcium UNC Pro Joy พอไปลองกินดูคือแล้ว
พอทานแล้วได้ผลแล้วเห็นว่าแนะนำให้แม่ทานด้วย
แม่แม่ผมอยู่สวนเกษียณแล้วเป็นข้าราชการ
อืม
ทีเนี้ยก็ทำสวนทั้งวันเลย แต่แบบพอเหมือนพอเรารู้สึกว่าเราเป็นห่วง แต่แม่บอกแม่ไม่ได้เป็นอะไร แค่แม่ลุกไม่ไหว
นั่นแหละคือสิ่งที่ทรมานที่สุดสำหรับลูกๆ
ใช่แต่พี่รู้ไหมว่ากลับไปบ้านเนี่ยหลังจากที่ให้แม่ใช้ไปนะ กลับไปบ้านนี้คือต้นไม้เต็มสวนแล้ว ผมรู้สึกแม่พักบ้างเรื่องต้นไม้อย่าอย่าเอาไปปลูกเยอะแม่บอกว่าแม่มีแรงปุ๊บแม่ไม่รู้จะเอาแรงมาทำอะไรแม่ก็เลยปลูกสวนปลูกต้นไม้แม่บอกว่าใช้ดีมาก
อืม อ่า
ฮะ
แล้วตอนนี้ใช้มาสามสี่เดือนแล้วของแม่แม่บอกว่าแบบติดใจมากครับ
อืม แล้วพลอยเองล่ะพลอยก็ใช้เหมือนกัน
ของผมก็ใช้แต่คือคือส่วนใหญ่อะคนมองผมว่าผมเล่นละครบู๊เพราะเล่นละครบู๊ยังไงก็ต้องแข็งแรงอยู่แล้วแต่จริงๆผมมีปัญหานะเพราะผมเคยพลาดจากการถ่ายละครบู๊มาก็คือโดดจากแพลตฟอร์มลงมาด้านล่าง
เป็นไง อืม เออ
แล้วก็ทำให้กระดูกอ่ะเหมือนเหมือนไปทับเส้นประสาทขาขวามันจะเหมือนปวดอยู่ตลอดพลอยก็มารู้จักกับกับพี่มดพี่มดบอกว่ากระดูกสันหลังเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด
อืม อืม เออ
ถ้าพลอยแบบถ้าพลอยไม่รักษาหรือพลอยไม่ดูแลตัวเองอ่ะคือตอนแก่มาคือจบเลยพี่มดก็เลยบอกว่านี่ UNC Calcium UNC Pro Joy พลอยไปลองกินดูพอพลอยลองกินได้เดือนเดียว รู้สึกว่าเฮ้ย fresh ขึ้น
อ่ากระฉับกระเฉงมากขึ้น
ใช่กระฉับกระเฉงมาก
UNC Calcium ค่ะจะช่วยในเรื่องของการเพิ่มมวลกระดูกค่ะแล้วก็ส่วน
ครับ
UNC Pro Joy เนี่ยค่ะจะช่วยในเรื่องของข้อค่ะเคลื่อนไหวหรือว่าเสียงดังกรอบแก๊บเนี่ยค่ะหรือว่าในเรื่องของการเติมน้ำคือจริงๆโปรจอยเนี่ยมันคือโปรตีนชนิดเดียวกับน้ำตามข้อต่างๆพอเราขาดไปปุ๊บเราก็ต้องเติมพอเติมปุ๊บเนี่ยค่ะเวลาเคลื่อนไหวอะไรก็จะดีขึ้นส่วน
อืม
UNC Calcium ค่ะก็จะดูแลในเรื่องของกระดูกแล้วก็ความหนาแน่นของกระดูกตัว UNC Calcium อะค่ะคือปกติเวลาคนทานจะชอบกลัวว่ากระดูกจะงอก
ถูกตับไตอืม
แล้วก็แบบว่าจะมีสารตกค้างในตับในไตไหมอะไรเงี้ยแต่ของเราอ่ะก็คือเราไม่ตกค้างในระดับของเซลล์เลยค่ะซึ่งเราได้
อืม
cert จากทางจุฬามาเลยค่ะ
อย่างนี้สองตัวนี้ควรทานเวลาไหนดีที่สุดครับพี่
ค่ะแคลเซียมค่ะควรรับประทานหลังอาหารเช้าจะสามารถดูดซึมได้ดีที่สุดถ้าเกิดว่าเราเวลาที่เราทานแล้วเราง่วงนอนอ่ะแปลว่าแคลเซียมเราถึงถ้าเราทานตอนเช้าอะค่ะแล้วเรารู้สึกว่าง่วงนอนก็ให้เปลี่ยนไปทานก่อนนอนค่ะ
อืม
ครับ
ซึ่งก่อนนอนเนี่ยก็เป็นระยะเวลาที่แคลเซียมมาไหลออกจากร่างกายสูงที่สุดค่ะ
จะเห็นได้ว่าแคลเซียมไม่ได้เหมาะสำหรับผู้สูงอายุอย่างเดียวเด็กวัยรุ่น
กับพวกเราเนี่ยแหละ
จริง
เด็กวัยรุ่นก็เหมาะถ้าใครอยากสูงก็สามารถทานได้เหมือน
ค่ะ
ฮะ
กัน
ค่ะ
สำหรับคนที่ซื้อ UNC Calcium